ทุ่งหญ้าสีเขียวผืนใหญ่ริมถนนหลวงสาย M25 ย่านเซอรีคือรันนี่มีด มองเผินๆอาจจะดูธรรมดาธรรมดา แต่แท้ที่จริงคือทุ่งหญ้าที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นที่นี่เมื่อ 15 มิถุนายน คริสตศักราช 1215 ดิฉันยืนอยู่บริเวณทุ่งหญ้ารันนิมีดซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญย้อนหลังกลับไป 800 ปีที่แล้วเกี่ยวข้องกับมหากฎบัตรเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครครอบครองณเวลานั้นนะคะและกลายเป็นที่ที่ กษัตริย์จอห์นและขุนนาง 25 คนมาพบกันเพื่อที่จะลงตราประทับมหากฎบัตรแมกนาคาตาและได้กลายเป็นเอกสารสำคัญชิ้นแรกของโลกที่รับรองกระบวนการรัฐธรรมนูญ และหลักใหญ่ใจความก็คือไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายค่ะ ทุกวันนี้รันนี่มีดมีอนุสรณ์สถานแทนความแน่นแฟ้นระหว่างสหรัฐและอังกฤษ อนุสรณ์สถานของสมาคมทนายความสหรัฐสลักข้อความ แมกนาคาตา สัญลักษณ์แห่งเสรีภาพภายใต้กฎหมาย อีกแห่งคืออนุสรณ์สถานเคนเนดีรำลึกถึงอดีตประธานาธิบดีสหรัฐ
I get to go to some fantastic places that the National Trust owns and manages, so I can go
เจอ รี่ซิลเวอร์สตัน เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลรันนิมีดอธิบายความสำคัญของ
all over the country.
แมกนาคาตา
I get to spend my time
ต่อสหรัฐ
country houses.
This is the only memorial, official memorial to the late president. And the reason why in 1965 it was decided to be sited here is because of the significance that
เจอรี่ ระบุว่าอนุสรณ์สถาน เคนเนดีสร้างขึ้นเมื่อ 50 ปีก่อน ที่รันนิมีด
Runnymede and Magna Carta has on the evolution of the American Constitution.
เพราะ หัวใจของ รัฐธรรมนูญสหรัฐ อ้างอิงถึงคุณค่าของมหากฎบัตรแมกนาคาตาและตอกย้ำความใกล้ชิดระหว่างสองประเทศ ทุ่งหญ้าผืนนี้คือจุดกำเนิดแมกนาคาตาที่เป็นเสมือนต้นน้ำกระบวนการคิดเรื่องรัฐธรรมนูญไปหลายประเทศทั่วโลก ณัฐฐา โกมลวาทินรายงานจากรันนิมีด สหราชอาณาจักร